เอาค่ะ
นี่
ตกเด้อ
ดูนะคะ หนูนี่นะคะ
อะไรคะเนี่ย
อะไรคะ
อะไรคะ ผักอกนะคะ
ค่ะ ทำไมไม่เอาเข้าไป
มันได้แค่นั้นค่ะ
ทำไม
เอาอันนี้ถือ อืม
วันนี้เลย
จากลา อย่าเฝ้าเบื่อเด้อพอ ยังอยากอยู่ต่ออยู่เด้ อย่าเฝ้านะอย่าเฝ้าเส อย่าหันให้อย่าเฝ้ามีคนใหม่
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ข้าเคยโอว่าสาวแม่ห้างดังไม่ดับปีเดียอีลีเดอสงข้างการดังที่แต่สิ่งที่พี่ต้องการพ่อเลยถึงจอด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 เอาจอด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 อีกรอบจอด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  และถึงจอดดุดใดละบาไลพ้นกระดาษสาวน้ำมันบ่อพังดังทางน้ำมันบ่อห่างสักกระทอได้ดอกเบียร์ของชีวิตกลับมา หา แท้เลย จะมีนาไหนใจใหญ่ยืนยงละมีละขึ้นละมีนาลงเมื่อนาพังน้ำทะเลเอาเดินเดินเดินอาดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินอาดาดีเดินเดินเดินเอาดีเดินเดินเดินอาดาดีเดินอาดีเดินอาดาดีเดินอาดี
มวยปีนใบบนมวยปีน <laughs> หน้ามาเนี่ยไม่ชอบเลยหน้ามาดูหน้ามาฉันสิตลกมากเลยนะ ฉันไม่อยากคอมอย่างเงี้ย
ทำดีๆดิมึงก็ทำดีๆมันเฉกอ่ะ
ฉันไม่อยากคอมอย่างเงี้ย อืม
ต้องฟังไม่ได้ตั้งใจ sorry ที่ชวนผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดีใจมันเต้นดังเลยเป็นชื่อ eyes on me เอาแบงค์พันไว้ผมไม่จ่ายพอดีกลัวจะผ่านไปมันคนที่เคยผ่านมาคนธรรมดาผมไม่ได้เป็นดาราที่ผมไลน์ไปทุกวันก็อยากให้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 เธอมาหาเธอคงตาม คงตามทันและมุกผู้ชายลันลา
खत्म, bye bye, tata, good bye.